ค่ะก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะ
สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกเอาวิธีทำกรด เอ เอช เอ นะคะสำหรับสาวๆที่เป็นสิวอุดตันนะคะ แต่งหน้าไม่เรียบนะคะ สิวนะคะเป็นอุดตันอุดตันรวมถึงสิวผดตามหน้าต่างๆนะคะ จากธรรมชาติกันเลยนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ
ซึ่ง เอ เอช เอ นะคะเราก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าอยู่ในโยเกิร์ตนะคะ เราจะใช้โยเกิร์ตนะคะประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ นะคะ แล้วบีบน้ำมะนาวไปนะคะ น้ำมะนาวก็เป็น เอ เอช เอ เหมือนกันนะคะ บีบน้ำมะนาวลงไปนะคะ สักนิดนึงนะคะ แล้วใช้พอกหน้ากันนะคะ โดยที่เราจะต้องพอกนะคะให้ เอ เอช เอ ทำงานที่ใบหน้าเราโดยที่เราจะพอกนะคะ อย่างนี้นะคะ ทิ้งไว้นะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ นะคะ ที่ใบหน้าเรานะคะ เพื่อให้ เอ เอช เอ ได้ทำหน้าที่ของมันได้อย่างเต็มที่นะ
เป็นไงมั่งคะสำหรับกรด เอ เอช เอ นะคะ ซึ่งกรด เอ เอช เอ นั้นมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะนะคะที่มีในโยเกิร์ตนั่นเองค่ะ เกิดนะคะได้จากการหมักหมม โยเกิร์ตนั้นได้จากการหมักของนมนะคะ และใช้แบคทีเรียชนิดดีนะคะ ซึ่งในโยเกิร์ตจะมีกรดอยู่ตัวหนึ่งนั่นก็คือ เอ เอช เอ นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นสารช่วยลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำรอยไหม้แดงรวมถึงสิวอุดตันนะคะ และกระตุ้นให้ผิวหนังมีการผลัดเซลล์ที่เสื่อมนะคะ ซึ่งจะทำให้ผิวเรานะคะ ค่อยๆกระจ่างใสรวมถึงนะคะ จุดด่างดำและนะคะ สิวผดนั้นหายไปนะคะ ซึ่งเราจะต้องใช้เวลาประมาณ สี่ สัปดาห์ โดยที่เราจะใช้นะคะ โดยประมาณนะคะ วันเว้นวันนะคะ มาร์กในช่วงกลางคืนนะคะ มาร์กสัก สิบห้า นาที หลังจากนั้นไปล้างออกค่ะ ยิ่งมาประสานกับมะนาวแล้วจะช่วยให้หน้าเรานั้นนะคะ เป็นกรด เอ เอช เอ ธรรมชาตินั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของเรานะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ